ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่นะครับที่สกลนครแล้วก็นครพนมนะครับ
ค่ะ
มีรายงานสถานการณ์น้ำท่วมเข้ามานะครับตอนนี้เราอยู่กับอยู่สายกับคุณประทีปวชิระธัญญากุลครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะไม่ทราบว่าตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงบ้างคะ
ครับสถานการณ์ล่าสุดนะครับที่จังหวัดสกลนครก็ลำน้ำ ปล่อยจากเขื่อน น้ำอูนนะฮะลงพื้นที่ตอนนี้ก็เพิ่มผลกระทบให้กับอำเภอสว่างแดนดิน อำเภอวานรนิวาสและก็อากาศอำนวยนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ กำลังเร่งเข้าให้ช่วยเหลือนะครับในหลายหน่วยงานนะครับ ส่วนที่จังหวัดนครพนมนะครับตอนนี้ มวลน้ำที่จังหวัดสกลนครตอนนี้ก็ไหลลงมายัง ผ่านแม่น้ำก่ำลงสู่แม่น้ำโขง มวลน้ำก็อยู่ที่ประตูที่ประตูประตูระบายน้ำ ธรธรณิตนฤมิตนะครับก็ สามารถระบายน้ำได้วันละยี่สิบห้าล้านลูกบาศก์เมตร
ครับ
แต่ขณะที่มวลน้ำจากจังหวัดสกลนครไหลมาที่ลำน้ำก่ำประมาณสามสิบห้าล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน
ค่ะ
ทำให้น้ำที่ตกค้างอยู่เหนือประตูระบายน้ำในพื้นที่ประมาณสิบล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันจะเอ่อท่วม ล้นตลิ่งกระจายไปตามพื้นที่ทั้งอำเภอนาแกวังยางปาปากเรนูและอำเภอธาตุพนม ซึ่งจะส่งผลกระทบเป็นบริเวณกว้าง ทางล่าสุดก็เริ่มเอ่อท่วมล้น ลำน้ำบางเกือบตลอดสายแล้วซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตอนนี้กำลังเร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อผันน้ำ ลำน้ำก่ำลงสู่ ประตูน้ำธรณิตนฤมิตลงสู่แม่น้ำโขงที่ปากน้ำก่ำอำเภอท่าพนมต่อไปนะครับสถานการณ์น้ำ ช่วงนี้ก็มีประมาณนี้ครับ
ครับ
ค่ะ
ฝนยังคงตกอยู่ไหมฮะตอนนี้ฝนหยุดหรือยังเอ่ย
ฝนตอนนี้ฝนยังคงตกกระจายทั่วพื้นที่อยู่นะครับตอนนี้
ครับ
ค่ะ
หนักมากน้อยแค่ไหนครับ
ตอนนี้ก็ ก็ก็ท้องฟ้ามืดครึ้มก็ตกเป็นช่วงครับหนักบ้างเบาบ้างครับตอนนี้
อ๋อ
ค่ะ
ก็คือยังเบาใจไม่ได้เลยถูกไหมฮะ
ก็ให้ยังยังเฝ้าระวัง ครับยังเฝ้าระวัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่ครับเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานครับเฝ้าระวังกันอยู่ตลอดเวลาอยู่ครับตอนนี้
ค่ะ ฝนตกหนักต่อเนื่องมาประมาณกี่วันคะน้ำถึงท่วมขนาดนี้
ก็มวลน้ำตั้งแต่วันที่ยี่สิบกว่ามานี่นะครับตกมาติดต่อกัน สามสี่ วันเกือบอาทิตย์หนึ่งนะฮะ
ค่ะ คือหลักๆตอนนี้เนี่ยที่น้ำท่วมขนาดนี้เพราะว่าเร่งระบายน้ำไม่ทัน
ก็
ครับ
ครับใช่ครับ
อืม
ระบายน้ำไม่ทันครับ
ค่ะ แล้วบ้านเรือนประชาชนคือได้รับความเสียหายขนาดไหนคะ คือเห็นบอกว่าถนนหนทางก็ตัดขาด
ครับหลายพื้นที่ถนนก็ตัดขาดเซาะ ไอ้คอสะพานขาดในหลายพื้นที่ทั้ง ในเขตรอยต่อนครพนมมุกดาหารแล้วก็ในพื้นที่สกลนครก็สองสามที่ก็ต้องใช้ทางเบี่ยงนะครับ
ค่ะ
และมวลน้ำตอนนี้ก็ มันเยอะนะครับตอนนี้มันพยายามเร่งระบายระบายไม่ทันครับคือทางนี้แม่น้ำโขงก็กำลังขึ้นอยู่ที่ระดับวันนี้ที่
ค่ะ
อำเภอเมืองนครพนมก็อยู่ที่เก้าเมตร เก้าเมตร แปดสิบเซนนะครับอีกประมาณสามเมตรกว่าก็จะเข้าวิกฤต ตอนนี้ก็ยังพอรับได้อยู่นะครับที่แม่น้ำโขง
อืม ครับ
ค่ะ
ก็ยังพอระบายได้แต่ถ้าขึ้นสิบเอ็ดเมตรเมื่อไหร่นี่เตรียมเลยครับท่วมไปหมดเลย
โอ้โห
โห
ครับผมครับตอนนี้
ทางจังหวัดว่ายังไงบ้างครับมีการเตรียมมาตรการอะไรเพิ่มเครื่องสูบน้ำหรือว่า
ค่ะ
ครับทางจังหวัดตอนนี้นะครับ
ประกาศอะไรหรือยังครับ
ครับคือทางจังหวัดตอนนี้ก็ เร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำในปากแม่น้ำทั้งปากแม่น้ำสงครามแล้วก็ลำน้ำก่ำเพื่อจะผันลงสู่แม่น้ำโขงเพื่อให้กับไอ้
อืม
บรรเทาในพื้นที่ตอนในตอนนี้ที่เดือดร้อนกันเยอะแยะเลยนะครับ
ค่ะ อืมแล้วเขามี
ครับ
ครับ
มาตรการไหมคะว่าถ้าน้ำโขงรับน้ำเต็มระดับแล้วเต็มที่แล้วเนี่ยเขาจะมีมาตรการยังไงต่อไปคะ
ก็ตอนนี้ทางจังหวัดก็ได้ให้เฝ้าระวังนะครับของจังหวัดนครพนมนี่ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมท่านสมชายพิดำรง ก็ได้สั่งการให้สี่อำเภอเนี่ยเฝ้าระวัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถโทรศัพท์เข้ามาศูนย์ บริการประชาชนได้เลยนะครับเมื่อเดือดร้อนจะส่งเจ้าหน้าที่ลงไปทันทีเลยครับ
อืม
อืม
ครับ
เบื้องต้นตอนนี้ชาวบ้านก็ขนข้าวขนของหรือว่าอยู่ในที่ที่ปลอดภัยจากน้ำอะไรเรียบร้อยหมดหรือยังครับ
ครับเบื้องต้นนี่ทางมทบสองหนึ่งศูนย์นะครับนำโดยท่านพลตรีดร.อัดสิงหสถิตและก็นรขนะครับ ก็ได้นำกำลังพลเนี่ยไปช่วยชาวบ้านขนข้าวขนของขึ้น จาก
อืม
ที่ที่ท่วมนะครับขึ้นมาที่สูงตอนนี้กำลังระดมพลกันอยู่ครับในหลายพื้นที่ทั้งอำเภอวังยางนาแกนะครับที่ท่วม
ครับ
ค่ะ
หนักๆครับตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่ลงไปหมดแล้วครับ
ครับ
ค่ะแสดงว่ามีหน่วยงานต่างๆเนี่ยมาให้ความช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่ในขณะนี้
ครับผม ครับครับผมครับ
ค่ะและตอนนี้ค่ะ
ตอนนี้ ครับก็ก็ลง
ไม่ทราบว่า
ครับว่า
ค่ะต่อเลยค่ะ
ก็ระดมกันเต็มที่เลยนะครับในช่วงนี้นะครับเพราะเพราะว่าหลังจากน้ำท่วมสกลนครก็หลายหน่วยงานก็พยายามแล้วก็ไปช่วยสกลนครพอพอน้ำไหลลงมาก็ต้อง ระดมเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ทั้งหน่วยงานรัฐต่างๆภาคเอกชนและภาครัฐเนี่ยลงไปในพื้นที่ที่ เสี่ยงในน้ำท่วมหลังจากน้ำเอ่อล้นจากที่สกลนครลงมานะครับตอนนี้ก็กำลังเต็มพื้นที่แล้วครับ
อืม
อืมค่ะแล้วไม่ทราบว่าคือตอนนี้เนี่ยดูสภาพอากาศแล้วฝนเริ่มชะลอลงแล้วใช่ไหมคะเห็นบอกว่าถ้าไม่ตกหนักต่อเนื่องเนี่ยก็น่าจะคลี่คลายในเร็ววัน
ครับผม ใช่ครับถ้าฝน ไม่ตกหนักต่อเนื่องก็จะคลี่คลายนะครับน่าจะไม่เกินสิบกว่าวันสิบวันนะครับเพราะว่ามวลน้ำเยอะมากพี่
อืม ค่ะ
ตอนนี้มวลน้ำที่ยังตกค้างอยู่
อืม
ยังยังไหลมาไม่ถึงเนี่ย
ครับ
ระยะทางจากจังหวัดสกลนครมาถึงที่ปากน้ำโขงนี่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตร
โอ้โห
อืม
ครับ
คือตอนนี้ลุ้นแค่ว่าอย่าให้ฝนตกลงมาเพิ่ม
หนึ่งร้อยยี่สิบเมตรคือ ถ้าลุ้นว่าอย่าให้ฝนตกอีกใช่ครับใช่ฮะก็ลุ้น
อืม
อืม
กันอยู่
ครับอ่ะ
แต่ก็ชาวบ้านก็เฝ้าเฝ้าระวังกันทั้งทั้งในพื้นที่ตำบลและก็หมู่บ้าน
ค่ะ
ทางจังหวัดนี่ให้เฝ้าระวัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับตอนนี้ครับ
ครับปกติพื้นที่ตรงที่ท่วมเนี่ยเคยท่วมไหมครับที่ผ่านมา เคยเคยท่วมหนักขนาดนี้ไหมครับ
ก็ส่วนมากในพื้นที่จังหวัดนครพนมก็มันก็มีพื้นที่ลุ่มนะครับในหลายพื้นที่นี้ก็ท่วมประจำทุกปีอยู่แล้ว
ครับ อ่า
อืม
ครับ แต่ว่าปีนี้ชาวบ้านก็บอกว่ามามาน้ำมามาก
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับมามาก
คือปีนี้มาเร็วกว่าเดิมหนักกว่าเดิมไหมฮะ
ครับครับครับมาเร็วมากครับ
ค่ะและความ
แต่
อ๋อ
เป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ตอนนี้เนี่ยเรื่องของอาหารการกินน้ำดื่มน้ำใช้นี่คือทำยังไงกันนะคะ
ในพื้นที่จังหวัดนครพนมนี่ยังถือว่ายังไม่ได้รับผลกระทบนะครับชาวบ้านก็
ค่ะ
ใช้วิกฤตเป็นโอกาสคือไป หาปลาตอนน้ำเอ่อท่วมในการตึกสะดุ้งหว่านแหอะไรมาทำอาหารการกินกันอยู่นะครับในหลาย
อืม ค่ะ
ครับ
พื้นที่ที่ผมลงไปตรวจสอบนะครับที่ผ่านมานะครับส่วนทางจังหวัดสกลนครก็ยังยังวิกฤตอยู่นะครับในเรื่องพวกอาหาร
ค่ะ
ในส่วนที่น้ำยังท่วมขังอยู่ครับแต่ก็เมื่อวานนี้สถานการณ์ที่จังหวัดสกลนครน้ำก็ได้ลดลง ในหลายพื้นที่ในรอบนอกก็ถือว่าเกือบปกติแต่ส่วนส่วนในจังหวัดสกลนครนี่ก็ยังวิกฤตอยู่ก็ลดลงมาประมาณครึ่งในส่วนที่ลุ่มก็เมตร จากสองเมตรก็เหลืออยู่ประมาณเมตรกว่านะก็กำลังเร่งช่วยเหลือกันผันน้ำกันเต็มที่เลยครับ
ครับผมเอาล่ะก็
ค่ะ
ครับผม
ขอให้ฝนไม่ตกลงมาอีกนะฮะ
ใช่ครับก็อาจจะภาวนาครับ
ครับผม เป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องที่สกลนครแล้วก็นครพนมด้วยนะครับ
ครับผม
ค่ะแล้วต้องขอบคุณคุณประทีปด้วยนะคะที่ช่วยรายงานข่าวให้เราได้ทราบกันค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม โอเคครับผมครับสวัสดีครับครับ
ขอบคุณคุณประทีปครับสวัสดีครับ